สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวปีมะโรงนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคนที่เกิดปีมะโรงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ สิบสอง เรื่องราวในเดือนสิงหาคมนะคะ ของคุณจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ชาวปีมะโรงเดือนสิงหาคมนะคะ เรื่องแรกไพ่ใบแรกนะคะ ว้าว ท้าววิรูหกนะคะ ไพ่เสาหลักนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ คุณจะได้วางหลักปักฐานนะคะ ก็ขอให้คุณเตรียมตัวนะคะ น่าจะมีอะไรเกี่ยวกับบ้าน อสังหาริมทรัพย์นะคะ การซ่อมบ้าน การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การวางหลักปักฐานนะคะ หรือได้งานที่มั่นคงก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ การเงินนะคะ ไพ่กุมารทองนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเมตตามหานิยมนะคะ จะได้เงินถุงเงินถังจากผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเสี่ยงโชค เสี่ยงโชค แล้วจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ แต่ว่าก็เสี่ยงโชคก็พอสมควรนะคะ ได้มากรุบกริบไว้กินขนม อืม นะคะ ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเด็กด้วยนะคะ ไพ่ใบที่สาม เรื่องที่สามนะคะ หลักฐานบ้านช่องพระพิรุณนะคะ ช่วงนี้มีการโยกย้ายนะคะ เกี่ยวกับบ้านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ ย้ายบ้านก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้คำพูดของคุณนะคะ ใจเย็นๆใช้เหตุและผลในการพูดคุยกับคนในบ้านนะคะ แล้วจะอยู่กันอย่าง ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ การย้ายบ้านการโยกย้ายหรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านเนี่ย บางทีมันไม่ได้เปลี่ยนปุบปับนะคะ มันใช้เวลาในการเปลี่ยนหรือว่าบางสิ่งบางอย่างต้องรอจังหวะและเวลานะคะ ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ ว้าว พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ตกพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ โอ้โห ครอบครัวดี พ่อแม่ญาติพี่น้องมีสมบัติดีนะคะ มีเกณฑ์ได้มรดกตกทอด เป็นทรัพย์สินก้อนใหญ่บ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะ คือทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคะ คือดีมากนะคะ มีเกณฑ์ได้มรดกนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่ห้า ว้าว ท้าวเวสสุวรรณ ความมั่นคงนะคะ ความ ที่สุดอะ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ความแบบ มีเงินนะคะ รวย อืม ช่วงนี้นะคะ ใครมีบุตร บุตรจะดี บุตรจะนำมาซึ่งความมั่นคง หรือความภาคภูมิใจให้คุณนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงในสายงานหรือในแวดวงเพื่อนฝูงนะคะ คุณจะดูดีมีชื่อเสียงและดูเหมือนคนมีเงินนะคะ อืม หรือช่วงนี้คุณจะเจอแต่คนที่มีระดับ มีเงิน มีชื่อเสียง ในกลุ่มที่คุณเจอนะคะดีมากอ่ะไพ่สวยมากนะคะของคนรอบข้าง มีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินก้อนใหญ่โดดเด่นมากนะคะมีทรัพย์สินที่แบบมีค่ามีราคานะคะไพ่ใบต่อไปนะคะไพ่เทพธิดาพระจันทร์นะคะแต่ว่าไปตกจุดอุปสรรคนะคะช่วงนี้นะคะอาจจะต้องบางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังไว้นะคะการเฉลิมฉลองหรือว่างานแต่งหรือว่าข่าวดีเนี่ยบางทีมันต้องรอนะคะจะอาจจะยังไม่ได้มาในช่วงต้นๆแต่อาจจะแบบปลายๆสักหน่อยหรือเกือบจะหมดเดือนนะคะอืมเป็นไปได้เนาะก็ ไม่ต้องตกใจหรือตื่นตูมหรือกังวลใจไปนะคะก็ ปล่อยใจให้มันไปเรื่อยๆไม่ต้องคาดหวังอะไรมากมายเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันต้องรอนะคะเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในทุกๆสิ่งนะคะต่อไปเรื่องที่เจ็ดนะคะเรื่องที่เจ็ดคู่ครองคนรักนะคะช่วงนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะกับความสัมพันธ์ใครที่ความสัมพันธ์ไม่แน่นอนใครที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนจะมีความชัดเจนแล้วในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่ แปดนะคะหนุมานนะคะหนุมานตกโรคภัยนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะ เอ่อจะวุ่นวายสักหน่อยมีหลายสิ่งหลายอย่างให้คุณต้องทำนะเหมือนบิซี่นะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับพวกเอ่อผิวหนังนะคะผิวหนังในร่มผ้ากากเกลื่อนหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับผิวหนังนะคะแล้วก็ระมัดระวังพวกกระดูกข้อด้วยเหมือนกันนะคะเจ็บแข้งเจ็บขาเจ็บข้อเท้านะคะประมาณนี้เนาะก็ระมัดระวังนะคะแล้วก็บาดเจ็บจากการทำงานด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะเรื่องที่เก้าเรื่องที่เก้านะคะพระพิษณุกรรมนะคะเกี่ยวกับบ้านอีกแล้วบ้านโดดเด่นมากนะคะช่วงนี้น่าจะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการซ่อมบ้านรีโนเวทบ้านการซื้อบ้านโยกขายซื้อขายนะคะโดดเด่นมาก อืม คือเดือนนี้เนี่ยต้องมีอะไรเกี่ยวกับบ้านแน่นอนนะคะการซื้อการขายแต่ก็อย่างที่บอกเลยว่ารอจังหวะและเวลานะคะใจเย็นๆมันเป็นไปในทิศทางที่เกี่ยวกับบ้านแน่นอนหรือเกี่ยวกับความมั่นคงทางฐานะนะคะ ความสุขของคุณคือการได้สร้างบ้านการมีบ้านเลยทีเดียวนะคะพอใจเย็นๆเนาะอืมมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นๆช้าๆได้พลาเล่มงามหรือแม้แต่คนที่กำลังดูบ้านจะซื้อบ้านเนี่ย ก็เลือกสรรช้าๆนะคะอย่าด่วนตัดสินใจแล้วคุณจะได้บ้านที่ถูกใจนะคะต่อไปนะคะเรื่องที่สิบความสุขนะคะว่าช่วงนี้คุณจะมีความสุข มากกับหน้าที่การงานทำงานแล้วจะมีความสุขนะคะจะได้แบบได้งานที่มั่นคงทำได้ยาวทำแล้วมีความสุขนะคะช่วงนี้ดีมากนะคะก็อย่าเสพสุขนะคะขอให้คุณตั้งอกตั้งใจทำงานไปด้วยนะคะอืม มีความสุขกับการทำงานจริงๆนะคะช่วงนี้เออ อ่ะต่อไปเรื่องที่สิบเอ็ดนะคะว้าวพระอินทร์นะคะช่วงนี้เมตตามหานิยมนะคะจะเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นที่รักของผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ช่วงนี้มีเกณฑ์อะไรที่แบบชื่อเสียงคุณจะไปในทิศทางที่ดีนะคะการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการขึ้นสุดนะคะมันก็มาพร้อมกับภาระหน้าที่นะคะความมั่นคงของคุณมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวและหัวใจ เอ่อเพื่อหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบด้วยนะคะในช่วงนี้เนาะจริงๆมีเกณฑ์เกี่ยวกับการมีโชคนะคะที่จะได้อะไรชิ้นใหญ่ๆในเดือนสิงหาคมนี้นะคะอ่ะเข้าทางผู้ใหญ่ไว้จะดีนะคะต่อไปสุดท้ายท้ายสุดเรื่องที่สิบสองนะคะว้าวพระเกศมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในทุกด้านนะคะช่วงนี้นะคะสายมูนะคะจัดไปพญานาคนะคะขอพรพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักและนับถือนะคะหรือแม้แต่ผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนนะคะในช่วงนี้เกณฑ์เดินทางโดดเด่นด้วยนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะแล้วก็มีอะไรเกี่ยวกับยวดยานพาหนะด้วยเหมือนกันนะคะอืมจริงๆแล้วก็มีเกณฑ์ออกแนวแบบ คุณจะประสบความสำเร็จอะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเหมือนแบบสำเร็จขั้นสุดจะมีความสุขมีการวางหลักปักฐานการได้บ้านการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะซึ่ง ดีมากนะคะช่วงนี้เกณฑ์อะไรชิ้นใหญ่ๆทรัพย์สินชิ้นใหญ่มาแน่นอนนะคะ อาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ แต่โดดเด่นมากเกี่ยวกับทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะคะไพ่ใบสุดท้ายใต้สำรับว้าวพระแม่นางกวักเลยนะคะโชคลาภในทุกเรื่องนะคะเดือนสิงหาคมนี้คุณเป็นคนที่มีโชคมากนะคะคุณมีโชคลาภลาภเปิดโชคเปิดนะคะทำอะไรก็จะดูแล้วราบรื่นไปซะทุกเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ สายมูนะคะเข้าทางธรรมหมั่นไหว้พระทำบุญแล้วจะดีนะคะสร้างบารมีนะคะโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับ พญานาคหรือว่าช้างสามเสียนนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะและนี่คือสิบสองเรื่องราวนะคะขอให้คุณใจเย็นๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาตามวาระและเวลานะคะก็รอโอกาสและจังหวะดีๆในการ ซื้อบ้านขายบ้านนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะสำเร็จสมหวังแน่นอนนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ